ตอนนี้ดาวก็กำลังมารอขึ้นเขาหลวงสุโขทัยนะคะทุกคนซึ่งอยู่ด้านหลังนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน ซึ่งดาวจะขึ้นแล้วก็ลงในวันเดียวกันนะคะ ไม่ได้ค้างเนาะ เรามาดูว่าจะหนักไหม
ตามนั้นเลยค่ะทุกคนค่ะ เป็นฤกษ์ยามอันดีของการกลับมาเยือนเขาหลวงสุโขทัยอีกเทื่อหนึ่งของน้องดาวจ้า จะว่าไปเทื่อแรกที่เคยมาย่างก็คงจะเกิน 10 ปีแล้ว แต่สิ่งที่บ่เคยแผ่วก็คืออันว่าความชันมันคือชันกระดอกกระเดือแท้จ้า กับระยะทางเกือบ 4 กิโลเมตร ดาวให้ 9 เต็ม 10สำหรับที่เคยย่างมาจ้าพอได้ย่างบืนเขาขึ้นมาแล้วก็มานั่งหอบแหกๆอยู่หม่องจุดพักชมวิวที่เพิ่นจัดเตรียมไว้ให้คิดมาแล้วก็ปานเพิ่นฮู้ใจ ว่าถ้าหมู่เจ้าจะเดินต่อไปไหวโปรดจงพักหยุดหายใจที่จุดนี้เสียก่อน ถ้าบ่อยากนอนยาวเพิ่นว่า
ขึ้นมา แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ความชัน สุด ไปต่อครับ
บ่ฮู้ว่าอีหยังจะเปลี่ยนไปหลายปานใด แต่ที่น้องดาวมั่นใจก็คือความชันของการขึ้นเขานี่ล่ะจ้ะอุ้ยยอมใจอีหลี
ว้าว เดี๋ยวน้องดาวให้ดู นี่ ข้างหลังก็คือจุดไทรงาม
ตามนั้นเลยจ้าย่างมาจมมาบ่พอในใจก็อดคิดบ่ได้ต้นไทรอีหยังมางามแท้ ยืนแท้แล่ช่างโดดเด่นอยู่กลางป่า
ใกล้ถึงแล้วจ้ะ เดี๋ยวดาวให้ดู อีกนิดนึง ก็ ถึงแล้วทุกคน
เมื่อมาถึงจุดนี้แล้วโปรดอย่าถามว่าเหนื่อยไหม ให้สังเกตที่การเป่าปากปูดปูดเอาโลดจ้า นั่นคือสัญลักษณ์ของการหายใจบ่เพียงพอ แต่ก็ต้องเดินหน้าต่อเพราะได้ขึ้นมาแล้ว
สุดๆเลย ว้าว
ตรงบริเวณนี้เพิ่นมีสถานที่ไว้จัดให้แคมปิ้งใครอยากชวนผู้ใดมาเอาติงติงลิงติงลิงติงลิงติงก็สอบถามเจ้าหน้าที่อุทยานเอาเด้อจ้า
กางเต็นท์นะคะ ก็ เอ้ยไม่ใช่ ใครที่อยากขึ้นมาค้างคืนเนาะ ก็สามารถขึ้นมาได้ แต่ดาวไปกลับจ้ะไปเดี๋ยวดาวพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง จะมี ที่ให้กินข้าว นี่ร้านสวัสดิการนะคะทุกคนไปยังจุดชมวิวต่างๆ แต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่จุดนะทุกคน แต่ก็จะพยายามพาไปนะ โอเค ขอพักแป๊บนึงก่อน นี่ ปลากระป๋องกับข้าว จริงๆแล้วมันต้องเป็นข้าวไข่เจียวนะทุกคน
อย่างที่เฮาฮู้กันจ้าถ้าผู้ใดจะย่างขึ้นมายอดเขาแห่งนี้ เมนูที่สุดแฮปปี้ก็คงสิเป็นข้าวไข่เจียวกับปลากระป๋องนี่ล่ะจ้าบ่ว่าจะไปเขาลูกใดก็อุ้ยยอดฮิตขนาดแต่จะว่าไปแล้วพอไปกินเทิงยอดเขา มันก็มีรสชาติกลายเป็นเมนูพิเศษอีหลีจ้า
กินอิ่มแล้วก็ ออกเดินจ้าคราวนี้ นี่ ไม่รู้ว่าจะไปได้กี่ที่ แต่ว่าก็จะพยายามไป ถึงจุด ชมวิวผานารายณ์แล้วทุกคน เดี๋ยวเราให้ดู นี่ นี่นะคะ จุดชมวิวเขานารายณ์ ที่ ผานารายณ์ที่ เขาหลวง
พอมาถึงตรงนี้ให้ทุกคนย่างอ้อมหินมาจักหน่อยสิมาพ้อกับวิวจึ้งๆที่มองไปก็เห็นอ่างเก็บน้ำพร้อมจ้า อีกทั้งภูเขาเรียงรายสลับกันเฮ็ดให้เฮาชวนฝันและหลงใหลอุ้ยพุ่นแล้ว
แลนด์สเคปของแท้ ไปเดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิว ที่อื่นกันต่อ โอ้ยแต่ที่นี่ก็คือ จึ้งมาก ชอบชอบชอบ นี่นะคะ ต้องมาลองสักครั้งหนึ่งค่ะทุกคนมันคุ้มจริงๆ คือจริงๆแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ได้มานะคะ แต่ว่า ทุกครั้งที่มาก็ยังประทับใจ มาจ้ะตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่เขาพ่อแม่ย่าค่ะ
ตรงนี้อย่าฟ้าวเชื่อเด้อจ้า มีการเข้าใจผิดนิดหน่อย เป็นสิ่งเล็กๆที่มีข้อผิดพลาด
ที่เขาหลวงสุโขทัย ต้องมาสักครั้งอะทุกคน สุดยอด แดดก็แห้งแห้งว้าย เมื่อกี้น่าจะ ผิดจุดหรือเปล่า
ฮันแน่มีอีหยังสิบอก
ตอนนี้เราก็อยู่ที่
อันวังนึงที่ว่าถึงเขาพระแม่ย่าแล้วมันบ่ใช่จ้าทุกคนจ๋าเฮาต้องย่างมาอีกนิดนึงเด้อจ้าที่จริงแล้วมันคือจุดตรงนี้จ้าทุกคนค่ะที่เป็นจุดชมวิวของเขาพระแม่ย่าของจริงจ้า
จุดชมวิวของเขา
โอ้ยบ่ว่าจะเป็นวิวหมองใดเบิ่งแล้วก็สวยสุขใจอีหลีจ้า บ้าพอนั่งคิดแล้วบ่แม่นเฮาสิได้มาซ้ำกันรอบที่3บ่จ้าแต่ก็เอาเถาะจะให้มาซ้ำรอบที่เท่าใดมาก็มาตัวถ้าวิวมันงามปานนี้เนาะจ้าเดี๋ยวก่อนอื่นน้องดาวขอไปยืนดื่มด่ำบรรยากาศสูดหายใจปืดๆให้มันเต็มปอดพร้อมกับสโลว์โมชั่นหมุนโตไปหนึ่งกรุ๊ปเป็นจังใด
สวยจังเลย
ว่าไปแล้วก็คงสิบ่ผิดแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติอันยอดฮิตไทยก็ถือว่าติดเป็นที่ยอดฮิตในสถิติของโลก
ไป เดินทางกลับจ้ะ โอ้ จุดชมวิวเขาพระแม่ย่า แล้วก็ คิดว่าน่าจะลงแล้วนะคะทุกคน
พอมาถึงจุดนี้คิดว่าจะลงแล้ว แต่ก็ยังบ่ใช่จ้าเฮ็ดจังใดได้กะใจมันอยากไปต่องั้นก็ขอแวะอีกสักที่แล้วกัน
ตัดสินใจแล้วเราจะไปต่อกันที่เจดีย์จ้า นี่ไม่รู้ว่า ตรงจุดชมวิวตรงเจดีย์จะเป็นยังไงบ้างนี่เราก็เดินต่ออีกนะคะ เมื่อกี้เพิ่งในระหว่างทางที่จะเดินไปที่เจดีย์นะคะ ทุกคนวิวสวยมาก นี่ เดินขึ้นมา ตอนนี้เราก็มาถึง จุดชมวิว เขาพระเจดีย์แล้วค่ะทุกคน นี่ เดี๋ยวน้องดาวให้ดูวิวรอบๆ นี่จ้า นี่ ป่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ดูทางข้างหลัง เขาหลวงสุโขทัย สุดยอด ความชันคือให้ 9 เต็ม 10 มาเถอะ ใครอยากลองนะ
สภาพการลงจากเขาหลวงมาแล้วก็อย่างที่เห็นเลยจ้า นี่ก็ปานเจ้าของย่างเทิงรันเวย์ ย่างเซ่ๆ หมุนโชว์เป็นหนึ่ง เกือบสิเมื่อยหัวสุบลงดิน ยังมีการเสริมความฟิน แจกยิ้มยิงแข้วเทิงโอนศิลาพุ้นแหล้ว เพิ่นมัก เอาตามนั้นจ้า ไผอยากตามมาก็ตามมาเด้อ เขาหลวงสุโขทัย